พลพรรคนักปรุง พลัส
สำหรับตัวซอสมะเขือเทศสดของเราเนี่ยนะครับพลก็จะใช้มะเขือเทศลูกโตๆแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่เอาผิวนะครับเราก็บั้งตรงก้นของเขาเป็นกากบาทแบบนี้ครับผมแล้วก็เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ พลก็จะเจาะตรงก้านออกก่อนเลยครับการลอกผิวมะเขือเทศนะครับง่ายๆครับน้ำเดือดนะครับหย่อนมะเขือเทศลงไปประมาณครึ่งนาทีก็ใช้ได้แล้วครับเราจะเห็นเลยว่าผิวของมะเขือเทศนะครับก็จะลอกออกมาเพื่อเป็นการหยุดความร้อนเอาลงมาใส่ในน้ำน้ำเย็นได้ครับหลังจากนั้นเราก็ลอกผิวออกครับบางคนขี้เกียจทำขั้นตอนนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่การที่ตรงนี้เราลอกผิวออกก็จะทำให้ซอสของเราเนี่ย เนื้อเนียนขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ ซึ่งซอสตัวนี้ใช้เวลาครึ่งนาทีก็เสร็จแล้วเนื่องจากว่าส่วนประกอบอยู่ข้างหน้าเราหมดแล้วแล้วเราก็จะทำในเครื่องบดสับนะครับดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวพลจะไปต้มเส้นก่อนดีกว่าครับและเพื่อทำให้เมนูของเรานะครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงพลใช้เส้นพาสต้าของแอคเนซี่ครับตัวนี้สีเขาจะออกน้ำตาลอ่อนๆเพราะว่าเขาเป็นเส้นโฮลวีตครับเป็นเส้นเพนเน่ริกาเต้นะครับจำง่ายๆครับว่าหมายเลขสิบเก้าครับการที่เราทานเส้นเพนเน่ที่เป็นโฮลวีตนะครับก็จะทำให้เราได้ไฟเบอร์มากยิ่งขึ้นนะครับได้คุณค่าจากตัวแป้งสาลีดูรัมเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับและที่สำคัญส่วนตัวพลเองพลมีความรู้สึกว่าเส้นโฮลวีตเนี่ยเขาจะมี texture ที่น่าสนใจเวลาที่กินไปเนี่ยเราจะได้ความแน่นในตัวเนื้อนะครับในขณะเดียวกันตัวเส้นก็เหนียวไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเอาละเส้นตัวนี้ใช้เวลาในการต้มให้ได้ al dente อยู่ที่แปดนาทีมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วแตงกวาพลใช้ครึ่งผลครับ แตงกวาเราลอกผิวออกนะครับใส่ลงในเครื่องบดสับ จะใส่น้ำส้มสายชูก็ได้นะครับวันนี้พลขอใส่เป็นมะนาวนะครับ มะเขือเทศซันดรายครับกระเทียมเราซอยเล็กน้อยนะครับพริกครับผมอันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเกลือ พริกไทย น้ำมันมะกอก ใส่ลงในชามผสมเลยครับ แล้วคลุกเส้นเพนเน่ที่ยังร้อนๆอยู่นะครับในตัวซอสครับ ผักชีอีกเล็กน้อยนะครับอิ่มท้องแล้วก็ยังสบายใจเพราะดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ